โอเคนะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้มาพบกันกับ Thasith Channel อีกแล้ว ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะทุกคนเราจะพาทุกคนไปบุก map Grow a Flower ทุกคนทุกคนก็รู้ดีใช่ไหมว่าตอนนี้ map ที่กำลังดังมากเลยนะก็คือ map Grow a Garden นะทุกคนแต่ว่า มันอ่ะก็มี map ก๊อปออกมาเต็มเลยนะทุกคนเดี๋ยวว่าวันนี้เราจะมาเล่น map แรกกันก่อนเลย map นี้ก็คือ map Grow a Flower ทุกคนก็คืออันปกติอันนี้ไปปลูกสวนใช่ไหมอันนี้ปลูกปลูกดอกไม้เออแล้วก็วันนี้เรากลับมากับจูนคนเดิมนะทุกคน ถ้าใครจำได้นะ ก็คือคน คนที่เล่นซ่อนแอบ map ซ่อนแอบกับเรานะทุกคนที่ซ่อนแอบเป็น สิ่งของนะนี่เลย คนเดิมเลยนี่จูนสวัสดีทุกคนหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่นะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์บ้านจูนก่อน เพราะว่าบ้านเราไม่มีอะไรเลยบ้านจูนก็มี ดอกไม้ปลูกเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีเออ นี่ มีดอกไม้แช่แข็งด้วยนะทุกคนแต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยดูดิบ้านเราโล่งมากเดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อนเลยนะทุกคน นี่ดอกเดซี่สิบบาทนะอ่ะไปไปปลูกกันเถอะ
หน่อยดีสี่สิบบาท
นี่
เฮ้ยทิวลิปเติมสต็อกแล้ว
เฮ้ย นี่นะทุกคนนี่เดซี่ก็โตเสร็จแล้วแล้วก็ไปขายกันเลยดูสิว่าจะได้เท่าไหร่ ได้มหกสิบบาทนะทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะ นี่เรามาซื้ออันใหม่กันดีกว่านี่แม่อันนี้ก็คือ Buttercup Buttercup มาอันเดียวกับ Powerpuff Girl หรือเปล่าเนี่ยทุกคน Buttercup เนี่ย
อืมไม่รู้สิ
Buttercup กำลังจะโต
ออกมาเป็นสีเหลือง ออกมาเป็นสีเหลือง ไม่ใช่เขียว
ทุกคน Buttercup ปลูกทีนึงเก็บได้สองอันเลยนะทุกคนแต่ว่าต้นมันยังอยู่ถาวรด้วยนะทุกคนดีมากเหมือนสตรอเบอรี่เลยมาเดี๋ยวเราไปขายกันเถอะว่า Buttercup ขายได้กี่บาท อุ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดอันเลยนะทุกคนแต่ว่าผมคิดว่าเดซี่มันคุ้มกว่า ปลูกอันเดียวได้ตั้งหกสิบ มามาปลูกเดซี่กันเลย
จะมาซื้อเพิ่มกัน ตังค์ไม่พอที่จะซื้อลงมาแพงๆพอดีแบบ เพิ่งเล่นได้ไม่นาน
ใช่เพิ่งเล่นได้ไม่นานเล่นได้ไม่ถึงสิบนาทีกันเลยทุกคนนี่มาตอนนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาเก็บของไปขายกันเลยนะทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังเก็บของไปขายมานี่คิดว่าน่าจะได้ตังค์เยอะอยู่นะรอบนี้มา ขอได้มากกว่าสามร้อยเอ้ยห้าร้อยกว่าเลย โคตรดีเลยมามามาซื้อเมล็ดกันดูสิว่า
มาดูกันว่า
ตอนนี้เราสามารถซื้อทิวลิปได้แล้วนะทุกคนเราจะลองซื้อทิวลิปตอนนี้ก็เงินหมดเลย เดี๋ยวเราจะซื้อ
ทิวลิปเราซื้อมาเรามีอยู่สี่อัน
มาเรามาวางทิวลิปกับเดซี่กันทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทิวลิปนะแล้วก็มีเดซี่เออ ทิวลิปนี้โตนานมากเลยนะทุกคนใช้เวลาโตตั้งหนึ่งนาทีห้าสิบสองวินาที
เขาเติมสต็อกแล้วไปดูกัน
อืม
เหลือตังค์อยู่เก้าบาท
เหลือตังค์อยู่สิบห้าบาทนะทุกคน นี่โอ้โห มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่ของแพงๆซื้อไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวขอมาเก็บของไปขายก่อน
โอ้ มี mythical ขายด้วย แต่ว่าไม่มีตังค์อะทุกคนนะตอนนี้ต้นทิวลิปแล้วก็ยังโตไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ตอนนี้ของทุกอันเราโตหมดแล้วเนี่ย มา มาเก็บของไปขายกันเลย นี่ผมรู้สึกว่าเดซี่เนี่ยมันคุ้มกว่า buttercup อีกอะสำหรับผมนะ อันนึงขายได้ตั้งหกสิบ เดซี่คุ้มกว่าตั้งเยอะ
แต่ว่าเดซี่มันเก็บได้ครั้งเดียว แต่บัตเตอร์คัพมันเก็บได้หลายรอบ
ใช่ มาซื้อเดซี่ไปปลูกกัน นี่มีตังอยู่ห้าสิบบาท เดซี่หมดสต็อกไปแล้วอ่ะ เสียใจมาก
ดอกไม้อันเล็กอันน้อยมาก ไม่พอใจ
เอ้ยทุกคน ทุกคนเดซี่เราอันใหญ่มากเลย นี่
เออ อยากได้ป๊อปปี้มากเลยแต่ตังค์ไม่ถึง
ป๊อปปี้เท่าไหร่อ่ะ
ต้องเก็บก่อน
ป๊อปปี้เท่าไหร่อ่ะจูน
หกพันบาท
โอ้โห
แต่กล้วยไม้มาทุกรอบเลย อยากได้กล้วยไม้มากเลย แต่ว่าก็ตังค์ไม่พอเหมือนเดิม
ขอดูหน่อยไหนกล้วยไม้
เลื่อนลงไปสุดเลยแล้วจะเจอ
อ๋อ นี่ไงกล้วยไม้จริงด้วย มีดอก
ห้าล้านบาท
มี rose ด้วย มี lily of the valley มี sunflower มีลาเวนเดอร์ มีเฮ้ยอยากได้ดอกป๊อปปี้อ่ะ หกพันบาทเนาะ มันน่ารักดี
ตอนนี้เพิ่งเก็บได้แค่สามพันกว่าบาทเองคนอื่นเขาเล่นกันไปถึงไหนแล้วไม่รู้เหมือนกัน
นี่ทุกคนเราเก็บดอกลิลลี่ได้แล้ว อ๋อ ลิลลี่เก็บได้ตลอดเลยนี่นา นี่ก็คุ้มเลย มามาซิลกัน
โอ้โหดอกทิวลิป ดอกทิวลิปที่สวนเราอันแบบอันใหญ่เกิน
อุ้ย ได้หนึ่งพันสามร้อยบาท ได้เยอะมากเลยอ่ะทุกคนรอบนี้
ทิวลิปที่สวนเราดอกใหญ่มากเลย
ดับปิโฟดี้ ดับปิโฟดี้คือดอกอะไรอะเห็นเขาปลูกกันเยอะมากเลย
มันจะเป็นดอกแบบฟูๆอ่ะ ประมาณอ่ะ น่าจะมั้ง
ไม่ อ๋อ อันนั้นมันดอกแดนดิเลออนป่ะแก บอกว่าปกติมันจะมีดอก
อ๋อ อีนิเดียจะซื้อป๊อปปี้ได้แล้วแป๊บนึงขอเก็บตังค์ขายก่อน
ดับดับดับ ดับปิโฟดี้มันจะเป็นแบบเหมือนดอกเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวหน้า เดี๋ยวผมขึ้นหน้า เดี๋ยวผมขึ้นบนหน้าจอให้ดู ปึ้ง ตอนนี้ก็ไม่มีในสต็อกนะ มีทิวลิปอยู่อันนึง มา มาซื้อของกันเถอะ นี่
เราต้องรีบไปซื้อป๊อปปี้นะทุกคน ตังพอซื้อป๊อปปี้แล้วฮะ
นี่
มาซื้อป๊อปปี้กัน
นี่มี buttercup แล้วก็มีทิวลิป มาทุกคนมาปลูก buttercup กับทิวลิปกันเถอะ เออ มันมีร้าน gear shop ด้วยนะทุกคน แล้วก็เราจะได้ปลูกไวๆใช่ไหมจูน เราต้องเก็บตังค์ไปซื้อ gear shop
ใช่แล้ว
ตอนนี้มีเงินอยู่พันกว่าบาท
ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ค่อนข้างที่จะโตนานนิดนึงประมาณเจ็ดนาที
อ๋อ เฮ้ยมี decor ด้วย แต่ว่าเราอยากละได้ร้านเกียร์มากกว่า อุ้ยแพงจังเลยอ่ะ
เรามาดูกันว่ามันจะเหมือนใน
ตั้ง ตั้งแปดพันบาท
Grow a Garden ไหม
ตั้งแปดพันบาททุกคน แต่ใน Grow a Garden แพงกว่านี้ ไม่รู้ว่าแพงหรือว่ามันถูกกว่า
ใช่
กัว Grow a Garden ห้าหมื่นป้าถ้าจำไม่ผิด
ประมาณห้าหมื่น
อืม
ของตกแต่งในนี้ก็ราคาดีกว่า
มาดูกันนะทุกคน
ดอกทิวลิป
อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ
อันไหนอะ
อันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันมันมีทุกสวนน่ะ
อ๋อ
ปฏิสัมพันธ์
น่าจะเอาไว้ใช้ Robux ซื้อแบบสมมติว่าเราอยากได้ อันนี้ใช่ไหมสมมติว่าเราอยากเออ
ใช่
น่าจะเอาไว้ซื้อเนาะ มาดูร้านอันนี้ดีกว่า
ค่อนข้างคล้ายๆกับ Grow a Garden เลย
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าแบบนี้จะมีความแบบน่ารักกว่า smooth sweetie อุ้ยจูนมาดูทิวลิปบ้านเราสิ
นี่เธอหันไปดูของบ้านเราด้วย
เฮ้ย ทิวลิป โอ้โห ทำไมมีแต่ทิวลิปยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆ ขอขโมยได้สักอันหนึ่งได้ไหม
อันเล็กๆก็มี
มันขโมยได้สามสิบเจ็ด Robux เหมือนเดิมเลย
เติม เติมสต็อกแล้วมาดูกัน
เกมแบบนี้เติมสต็อกทุกๆเท่าไหร่อ่ะ
ห้านาทีเหมือนเดิมอ่ะเหมือนในไอ้นี่เลย
อ๋อ ทุกคนเรามาขายของกันอุ้ยได้สองพันสามคุ้มคุ้ม เดซี่มาซื้อเดซี่กันตอนนี้ติดใจในเดซี่เดี๋ยวซื้อ buttercup ด้วยอุ้ยมีแดนดีไลออนด้วยไม่เคยเจอแดนดีไลออนเลยทุกคน โอ้ยมีแต่ของเต็มไปหมดเลยอ่ะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ
ใช่
กลับบ้านกันเถอะไป มีของเยอะมากเลยตอนนี้มี buttercup ตั้งเก้าอัน นี่วาง buttercup เลย แล้วก็มีทิวลิปอีกห้าอัน อันนี้น่าจะเยอะ อันนี้น่าจะเยอะ แล้วก็มีแดนดีไลออน อันนี้ดอกไม้ใหม่ยังไม่เคยมีเลย มาปลูกอีกแปลงหนึ่งเลย แล้วก็มีเดซี่อันหนึ่ง เงินหมดแล้ว อุ้ย buttercup โตเร็วมากอะสวยมาก
เหลือ เหลือทั้ง
ชอบทิวลิปอันยักษ์มากเลยอะทิวลิปมันยักษ์โคตรยักษ์เลย อุ้ยแดนดี้ไลออนก็โตเร็วอะแดนดี้ไลออนโตเร็วมาก
ทิวลิปก็คือแบบ
อุ้ยแดนดี้ไลออนต้นจิ๋วมากยกเว้นต้นนี้ ต้นนี้ไม่จิ๋ว ต้นนี้ใหญ่มาก
เราจะมาซื้อการไดเดออนอีกแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มดี
ตอนนี้เรากำลังเก็บของไปขายอยู่นะทุกคน นี่ของเต็มกระเป๋าไปหมดเลย แต่ว่าทิวลิปก็โตช้าอย่างเช่นเคยนะ ทิวลิปโตตั้งนาทีหนึ่ง อุ๊ย ได้ตั้งสี่พันน่ะ
แต่ว่า
รอบนี้ได้เยอะมาก มาดูกันมีเมล็ดไหมตอนนี้รวยละ รู้สึกเดะ
แต่ป๊อปแต่ป๊อปปี้ก็โตนานเหมือนกันนะ
ใช่ <laughs> ป๊อปปี้โตนานมาก
เจ็ดนาทีอะถ้ากล้วยไม้มันจะต้องนานขนาดไหนเอ่ย
ดอกไม้ขายได้เยอะไงช่วงนี้ดอกไม้ราคาแพง ดอกไม้ฮิตกัน เอาไปแบบทำพานไหว้ครูอะไรอย่างงี้นี่ไงช่วงนี้ก็วันครูก็เขาก็จะฮิตไปทำพานไหว้ครูอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวว่า ครูเห็นพายไอ้นี้แบบภูมิใจ
ใช่เพราะดอก
เด็กปลูกดอกไม้มาเอง
ดอกไม้เราปลูกสดสดร้อนๆแบบ ยังไงดอกไม้เราก็สดใหม่เช่นเคยไม่มีดอกไม้อะไรที่สวยกว่าดอกไม้ร้านเราแล้วใช่ไหมโจร
ใช่แล้วเอาไปขายทีแบบ
ร้านพวกเราสองคน ร้านพวกเราสองคนนี่ ไม่โกงลูกค้าแน่นอน
แน่นอนเท่ากับก็แน่นอน ป๊อปปี้จะโตได้ยังจะนั่งเฝ้าป๊อปปี้เนี่ยอีกนานไหม อีกหนึ่งนาทีกว่า
ตอนนี้แดนดีไลออนเราก็ยังไม่โตเลยแต่ ตอนนี้ทิวลิปเราโตเต็มที่แล้วอ้อ max flower แล้วทุกคน
ๆอุ้ยเราได้อันนี้มาแล้วค่ะบุญรดน้ำ
อุ๊ยได้หมื่นสอง ทุกคนเมื่อกี้เราไปขายอ่ะเราไปขายทั้งกระเป๋าอ่ะแล้วเราได้เงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านไม่ใช่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้าน
ลองกดเข้าไปรับดู หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านเลยเหรอ
หนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเอ้ยติดโกการ์เด้นไงปกติโกการ์เด้นก็ขายได้ประมาณนี้แหละ
เออก็เลยพูดนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละเกือบจะแบบ
ใช่ ไหนอ่ะ
ติด ปลูกผักเยอะแล้วมาปลูกดอกไม้บ้าง
ใช่ เบื่อปลูกผักแล้วเออ มันไม่ใช่ปลูกผักหรอกมันมีผลไม้ด้วยมันเป็นมันไม่ใช่ปลูกผักมันไม่ใช่ปลูกผลไม้มันคือปลูกสวน
ใช่ปลูกทุกอย่างดอกไม้เอ่ยอะไรเอ่ย
ดอกไม้ก็ปลูกนะช่วงนี้ปลูกสวนทำได้หมดทุกอย่างเลย
แต่ในปลูกสวนแบบเงินเราก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ไม่ได้แย่ไง
ไม่เงินเงินในปลูกสวนเราเฟ้อมากแต่ตอนนี้ก็คือเงินเรามีคุณค่าทุกเม็ดทุกสตางค์เลย
ใช่ไหมคือแบบเงินในปลูกสวนตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเหมือนกัน
ใช่ อุ้ยเทศกาลฝนตก
ฟ้าผ่าแล้ว
เอาฟ้าผ่าเหรอหรือว่าฝนตก
น่าจะได้ยินเสียงแบบ ฟ้าผ่าอยู่
ใช่ฟ้าผ่าอุ้ยดอกไม้เราติดฟ้าผ่าเมื่อกี้มันผ่าตรงนี้เลย
อุ้ย Thasith ดูทิวลิปแล้วดิ
เมื่อกี้ฟ้ามันผ่าตรงนี้เลยอะ เมื่อกี้ทำไมมันติดปะวะ อ่ะเมื่อกี้มันผ่าลงตรงนี้เต็มๆเลยนะ
ดอกไม้เว้นดอกไม้มีมารยาทไหม
โห ติดเวทกันเต็ม
ดอกทิวลิปใหญ่ขนาดนี้แล้วฟ้าผ่าได้ยัง
ใช่ โอ้โห โคตรใหญ่เลย จูนเราสามารถไปทำรังนี้ได้เลยนะเนี่ย จูนช่วยด้วยเราติดอยู่ในทิวลิปเราติดอยู่ในทิวลิปช่วยด้วย
เหมือนแคนดี้อ่ะ
ช่วยด้วย เราติดอยู่ในทิวลิปจูน
<laughs> ไม่กดลองกดกลับสวนสิเผื่อเผื่อจะออกได้
ไม่ เราอยากทำรังในนี้ เธอห้ามเก็บทิวลิปอันนี้นะ เราอยากทำรังในนี้
เดี๋ยวเราติดสถานะเยอะๆก่อนเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันเก็บแน่ๆแบบ ถ้าในนี้มีพอยลิเนตก็น่าจะดีอยู่
โอ้โห ฟ้าผ่ามาแป๊บเดียวเองไม่ไม่ผ่าบ้านฉันสักอันเลย มันโดนอ่ะ แต่มันไม่ติดอ่ะ เสียใจอ่ะ
ไม่พอใจ อุ้ย
มีเงินอยู่สามหมื่นสองพัน ตอนนี้
เก็บของก่อน
เราสามารถซื้อทุกอย่างบนโลกนี้ได้นะ นี่ทุกคนเราสามารถซื้อลาเวนเดอร์ได้ด้วย มาดูสิว่าลาเวนเดอร์เนี่ย จะปลูกเท่าไหร่
อุ้ยดอกไม้แล้วโดน ดอกไม้แล้วโดนฟ้าผ่า
ลาเวนเดอร์นี่มันนานกว่าป๊อปปี้อ่ะทุกคน เพราะว่าลาเวนเดอร์มัน เพราะว่าลาเวนเดอร์มัน อ่า อะไรวะ ลาเวนเดอร์มัน
ทุกคนมีคน add เพื่อนเรามาด้วย แต่ว่าเราก็ยังไม่รับดีกว่าเพราะเราไม่รู้เขาคือใคร
โอ้ย จากเงินสามหมื่นตอนนี้เหลือเจ็ดพัน
อ้าวเฉยเลย
เพราะดอกลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์ใช้เวลาโต ยี่สิบสี่ นาทีเลยอะทุกคน แพงมาก เก็บเงินไปซื้อ gear shop ดีกว่า
ใช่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 ไม่ซื้อหรอกลาเวนเดอร์เพราะว่าแบบ
ลาเวนเดอร์มันแพงไงตั้งหมื่นหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโตนานมาก อุ้ยดับบิโฟดี้ตัวโคตรใหญ่เลย ต้นโคตรใหญ่เลยจูน
เหรอ
โอ้ดับบิโฟดี้ต้นใหญ่มาก น้องออกมาดูโลกแล้ว
นี่กำลังจะปลูกเหมือนกันเลย
ดูดับบิโฟดี้บ้านฉันดิ
ไหนอะเดี๋ยวหันไปดูแป๊บนึง
โอ้โห ในปลูก
โอ้ย
ในปลูกสวนกับปลูกต้น ในปลูกสวนกับปลูกดอกไม้ดับบิโฟดี้คนละเรื่องเลย ในปลูกสวนก็คือเล็กจิต
ไม่แต่ว่าถ้าเราได้ปลูกสวนอ่ะ มันก็จะได้แบบพวกผลไม้ยักษ์อะไรแบบนี้อ่ะ
เอ้ย
พริกยักษ์
จูน
หืม
ทิวลิปเราติดทอง
เหรอ
นี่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 ดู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 
ทิวลิปแล้วก็ติดทองเหมือนกันดอกเล็กๆ
เล็กเหมือนกันเลย
โอ้ยรอป๊อปปี้ตั้งนานออกมานิดเดียว เศร้า
สู้ๆจ้า เป็นกำลังใจให้ฉันจะเก็บเงินไปซื้อ gear shop
ขอร้องนะ
อุ้ยทิวลิปต้นโคตรใหญ่เลย โอ้ my god นี่ต้นโคตรใหญ่เลย ทำไมมันใหญ่จัง โอ้ย จูน ทิวลิปอันใหญ่ทำรังได้แล้ว
<laughs> อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันทำรังไม่ได้แล้วอ่ะต้นจูนมันใหญ่กว่านี่มันทำรังไม่ได้อ่ะ
แต่ต้นเราสั้นไงต้นเราไม่ได้สูง
เอออยาก
อันนี้
อยากได้แบบจูนอ่ะมันทำรังได้อ่ะมันสนุกอ่ะดูนะดูนะทุกคนดูนะมันสามารถทำรังได้เลย
เข้าไปทำรังเหรอ
เนี่ยเนี่ยจูนดูนะจูนดูนะ นี่
อืม
ดูนะเออเข้าไปทำรัง
<laughs>
คนตอนนี้มีเงินสามหมื่นแล้วเราจะมาซื้อของกันอุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ
อีเวนต์อุ้ยเขามีอีเวนต์อีเวนต์น่ารักมากเลย
อ๋อเขาต้องให้เก็บ ดอกไม้ไปให้คนนั้น แล้วทีนี้อ๋อโอเคอุ้ยมีดอกไม้สีทองด้วยไม่อยากเก็บเลยอันนี้ขอขอเก็บไว้แล้วกัน ดอกไม้
เก็บอะไรได้บ้างอะเก็บอะไรได้บ้าง
ทิวลิปยักษ์สีทองจูนทิวลิปยักษ์สีทอง
เรายังไม่ติดสถานะทองเลยแบบดอกไม้ใหญ่ๆอยากขอร้องนะ
เราจะมาที่ร้าน gear shop กันนะทุกคนว่ามันมาดูว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะมี this hand turn picket อ๋อ เราสามารถทำให้ของกลายเป็นติดสถานะโกได้ อุ้ยนี่ก็ดีอยู่นะ ไม่ต้องมี dragonfly เหมือนใน อันนั้นด้วย
อุ้ยเรามีสปริงเกอร์น้ำด้วยเราไว้ไหนดี
ลาเวนเดอร์นี่ปลูกยักษ์ปลูกยากใช่ไหม เจอกระถางต้นไม้เราเป็นไง โอ้ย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 รถโคตรไวเลย รถไวมาก โอ้ย
คิดว่าถ้าเราเล่นกันไปสักพักหนึ่งเงินเราจะมีเท่าไหร่
น่าจะมีมากกว่าล้านหนึ่งอะแต่ว่าน่าจะใช้เวลานานนะมาเก็บของไปขายกันน่าจะได้เยอะมากเลยนะทุกคน อยากได้ทิวลิปทำรังอะมันน่ารักดีอะทุกคน
แบบข้างในมันก็จะบวมๆ
ใช่แล้วมันก็จะแบบเข้าไปยืนได้
ใช่แล้ว
มาเก็บของกันตอนนี้รู้สึกแค้นมาก ได้เงินน้อย
อ่ะเราเล่นกันไปประมาณเป็นชั่วโมงอะแต่ว่าเราน่าจะเล่นไม่ถึงอะก็ เขาจะให้ super seed มา
จริงเหรอ
ใช่เราเลื่อนไปดูสิตรงอ้างสิทธิ์อะแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆมันจะมี super seed ให้
เอ้ยจริงด้วย อีกสองชั่วโมง
แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงเราจะได้อีกอันแล้วถัดไปก็จะได้อีกหนึ่งอัน
อุ้ยบ้านเรามีแต่ของยักษ์ๆอะเมื่อกี้เห็นอยู่ตอนกำลังจะเดินไปขาย อุ้ยยักษ์มาก
ไปดูเมล็ดกัน
โอ้โห จูนทิวลิปทำรัง ได้ไหมอะ อันนี้ทิวลิปทำรังได้นี่อันนี้ทำรังได้นี่ทำรังได้
<laughs> ภาพที่เหลือทำอะไรอีกแล้วเหรอโดนมันโดนเหรอ
นี่ไง อุ้ยแต่นี่เข้ายากกว่าของจูนนะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันมันแคบกว่า
อืม เดี๋ยวเราจะปลูกทิวลิปเยอะๆเอาไว้ทำรังอีกสักแบบแปดรัง
โอ้ยเยอะไปไหม อันนี้อันนี้ทำอุ้ย
เออเอาไปแบบ
อันนี้ก็ทำรังได้ อุ้ยมีแต่อันทำรังได้ตั้งนั้นเลยอะทุกคนดูดิ ทิวลิปทำรังได้เยอะมากเลยบ้านเราตอนนี้ นี่อันนี้ก็ทำรังได้ อันนี้ก็ทำรังได้
ไปเหมามาแล้วหกอันมา
เอ้ยยังไม่ได้นี่เลยอะทุกคนขอเก็บทิวลิปยักษ์ไปขายไม่นะทิวลิปทำรังเราต้องเอาเธอไปขายจริงๆเราอยากได้เงินเราร้อนเงิน
อยากได้ super seed มากเลยอยากรู้ว่าเขาจะสุ่มอะไรมาให้
เขาน่าจะสุ่มดับปี้โฟดี้เอ้ยเขาฉันคิดว่าเขาน่าจะสุ่มเดซี่มาให้ ตอนนี้มีเงินอยู่สี่หมื่นห้าแล้วทุกคนเงินเราเริ่มเยอะละ แต่ก็ไม่เยอะเท่าปลูกสวนสามหมื่นล้าน นี่ทุกคนมา โอ้โห แล้วดูดี มีมีของขายโคตรเยอะเลย sunflower ขายอะแต่เงินไม่พออยากอยากลองซื้อ sunflower อะ
เหมือนกันแต่ว่าตังค์ไม่พอ
น่าจะเก็บทันอยู่อะเอ้ยอีกเขาจะรีแล้วว่าจูนเขาว่าเก็บไม่ทันแล้วแน่เลยอะ
เก็บอะไรอะ
อยากเก็บอันนี้ไปซื้อ sunflower อยากเก็บตังค์ไปซื้อ sunflower
น่าจะนานอยู่ sunflower อะ
ไม่นานไม่นานไม่นานแค่ห้าหมื่นฉันแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย
ฉันว่าฉันอีกนาน เป็นคนที่แบบ
โอ้ย อยากได้ sunflower
ทิวลิปที่เข้ามานอนเล่นได้ ตอนนี้ก็อยู่ข้างในเหมือนกัน
อุ้ย
ส่วนคนอื่นเขาสวย
อุ้ย เอ้าไม่นาไม่ทันแล้ว my sunflower
มาดูกันว่า My Sunflower เขายัง
โอ้โหดูคนนี้ดิจูน
ขายอยู่ไหม คนไหนอะ
คนที่เขามีอะไรบ้างเนี่ย มีน้ำพุจิ๋วด้วย คนนี้เขามี
อืม
rose นี่โอ้โห sunflower เขาโคตรใหญ่เลยจูนดูดิ
ใช่ไหมคือแบบเขาน่าจะเล่นมานาน
มาดูกันนะว่า seed มีอะไรขายบ้าง อุ้ยมีมี sunflower ขาย โคตรตึงอ่ะ นี่ก็ดีเลย
มีตังค์อยู่นิดเดียวเอง
อยากรู้ว่าถ้าหมุนว่าเราออกไปข้างนอกได้ป่ะ เอ้ามันไม่ได้อะ ตอนนี้ฉันมีเมล็ดพันธุ์เยอะมาก ฉันจะมา เพาะปลูกบ้านเรากัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรใหญ่ ต้นโคตรใหญ่ ต้นใหญ่มาก
เหรอ
นี่ โอ้โห จูน
ว่ายังไง
sunflower ใช้เวลาโตหนึ่งชั่วโมงอีกห้านาที น่าจะเหมือนแบบในปลูกผัก เอ้ยปลูกสวน โอ้ทุกคนเราทำมันนี้หายอ่ะ ที่เราปลูกอะไรไว้อ่ะ เราลืมนี่ไงนี่ไงมันกำลังขึ้นมา อ๋อทุกคนตอนนี้เราก็ปลูกปลูกมาสักพักหนึ่งแล้วทุกคนดูดิ อืมตึม
ใช่
อืม เดี๋ยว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 นี่ทุกคนดูดิโอ้ยแลนดี้ไลออนโคตรใหญ่เลย เก็บมา เมื่อกี้เก็บไปแล้วอะ โอ้ทุกคนเราได้ทิวลิปทำรังอีกแล้ว เราวันนี้เรามาจะทำมันเรามาทำรังกันเถอะ มาจูน
เออ
มาทำรังกันเถอะ มาโดดลงไปทำรังได้ไหมรอบนี้ โดดลงไปทำรังได้ไหม โอ้ทำรัง
มาดูกันว่าจะทำโอ้ยรังคน
ทำรังไม่ รังทำไม่ได้ไปทำรังอันนี้ดีกว่าบ้านนี้น่าทำรังมากโอ้ทุกคน ช่วยด้วยฉันออกไม่ได้ช่วยด้วยเออ